Skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers up. I know when he come, he ain't never gonna leave me.
Let's get this money. 1 yen, yuan, better know I'm on it.
อุ้ยคลิปอันนี้เลิศนะเนี่ยที่ไปวัดอะ
เลิศ
ดูยัง
ดูแล้วค่ะ ดูไม่รู้กี่รอบ
ดูกี่รอบเอ่ยอยากดูแล้วดูกี่รอบ
โอ้โห อย่าให้บอกตอนที่ลงใช่ไหม เปิดหน้าจอเลยค่ะ นี่เราว่างๆกันหน้าจอนี่ค่ะ
แล้ว คนที่ต่างจังหวัดเขาโทรมาไหม
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็คุณนายต้อ <laughs> แต่จริงๆแล้วคุณนายต้อก็แต่งตัวธรรมดาอย่างนี้นะคะ
เอ้ยยังไง <laughs> อยู่บ้านใช่ไหม
อยู่บ้าน อันนั้นก็แบบไปวัดเป็นงานบุญเนาะ
คือเอางี้เป็นฉันเป็นสายแบบใส่ชุดไทยให้ละหมายถึงว่าไปทำตัวเรียบร้อยละเธอรู้ไหมว่าฉันทำงานอะไรลุคของฉันเป็นสาวแบบไหนในวงการ
เธอก็สาวมั่น
ไม่ใช่ สายงานอะไรเงี้ย
สายฝอเหรอ
ไม่ใช่อะไรก็ดู
เธอมันเป็นบล็อกอะไรอะเขาเรียกว่า
เขาอะไร
บล็อกเกอร์สาวนั่นอยู่แล้วเป็นแฟชั่นชั้นนำอยู่แล้ว
อะไรล่ะอะไร อะไรแฟชั่นอะไรแฟชั่นทำไมจะเป็นอะไร
แฟชั่นที่ทันสมัย
แฟชั่นที่ทันสมัย
แต่ฉันอยู่บ้านเฉยๆฉันก็แต่งตัวอย่างนี้นี่แหละ
ฉันจะบอกว่าฉันเนี่ยทำงานในวงการในภาพลักษณ์ของฉันคือเป็นสาวแฟร์สายแฟชั่นชอบแต่งตัว
อ๋อแฟชั่น
เวลาฉันลงมาจากบ้านทีเธอว้าวกับลุคฉันไหม
วันนี้ก็ว้าวค่ะ
ทำไม
วันนี้ก็สวย
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยย่ำเย็นค่ำรุ่งใกล้จะมืดแล้วเนี่ย แบบนี้เราจะไปซื้อของกินกัน
ไปที่ไหน
แต่ว่าฉันในนี้ไปเปิด TikTok มา ฉันจะสอนให้เธอเป็นแบบตัวแม่สายแฟร์แบบฉัน อยากเป็นไหมล่ะ
ตัวแม่อีกแล้ว
<laughs>
อาจจะกินอะไร
เดี๋ยวอยากเป็นสายแฟร์ไหมสายแฟร์
ใส่แฟร์คือ
ก็ต้องแต่งตัวเลิศๆอ่ะ
ก็ได้นะอยากเป็นเหมือนกัน
<laughs> แต่มันต้องใช้เงินนะเป็นสายแฟร์
เธอก็เป็นธนาคารให้ฉันก็แล้วกัน
เกี่ยวอะไรกับฉัน
อ้าวเดี๋ยวจะ ทำอาหารอร่อยให้กิน
หรอฉันเป็นธนาคาร โอ้โห
<laughs> มันต้องใช้เงินไงลูก
นี่ ช่วงนี้ใน TikTok ของกำลังฮิตมากเธอไปปิกนิกกันแต่ว่าไปปิกนิกเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรมีไวน์มีแชมเปญมีของกินนุกนิกกุ๊กกิ๊กทำเป็นไหมอาหารสายฝออ่ะ
นี่ อาหาร อาหารสายฝอ
อาหารฝรั่งอ่ะทำเป็นไหม
อาหารฝรั่งก็จะเป็นแซนด์วิช สลัดผัก
ง่ายจัง
หรือว่าสปาเกตตี้ผัดไป
อู้
เอา เบคอนเสียบไม้ผลใส่ผลไม้ไปกินนั่งกินโอ้ยฟิน
นึกภาพเลยเนาะแล้วก็แต่งตัวสวยๆถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่ใช่
แบบพี่สาวน้องสาวแต่ชุดนี้ไม่ลดจะไปออกจะไปจ่ายตลาด
อันนี้มันอยู่บ้าน
จะไปจ่ายตลาดอะไรใส่ชุดเก่ามากแล้วเป็นชุดฉันด้วยเนี่ยเสื้อฉันด้วยเนี่ย
อ้าวเธอไม่ได้บอกฉันว่าจะไปจ่ายตลาดเธอบอกแต่ว่าจะไปช้อปปิ้งแต่ไม่รู้ว่าไปวันไหน
กดให้ก่อนสไตล์อย่างเธอเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เล่นเลือดลายซะหน่อย ค่ะมาส่งพอดีเลย ไหวไหมอ่ะไปเปลี่ยนชุด ฉันไม่หรอกไปลุกไปเปลี่ยนชุด
ชุดนี้เหรอลูก
เออไปเปลี่ยนชุดเข้าไปข้างในห้องน้ำเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจมาก
ใส่แฟร์ปะ
ใส่แฟร์
คือเคยแต่งตัวอย่างงี้ปะ
ใส่แฟร์มาก น้อยครั้งไม่เคยเลยมั้งถ้าตูนไม่ซื้อให้
ปะงั้นเราไปช้อปปิ้งแบบสาวแฟร์ๆกันดีกว่าไปซื้อ
ไปไหมลูก
ไปไหมคะ
ไปไหมไปปิกนิกกันไหม
ไปไหมไม่ต้องเอาไปหรอกหรือจะไปด้วยอยากให้ไปหรอ
อยากให้ไปมากเลย
ไปเราไปซื้อของกันดีกว่าเดี๋ยวตลาดปิด
นี่
ฉันไม่ได้มาที่นี่นานมากอ่ะอุ้ยอยากซื้อดอกไม้อ่ะ50 บาทเองชื่อดอกว่ามัมมัมแปลว่าอะไร
มัมแปลว่า คุณแม่
เธอชอบอันนี้อ่ะ
เอากันเอากล้วยไม้อ่ะอันนี้ไม่เอาเนี่ยกล้วยไม้สวยกว่า
หรอ
ใช่เพราะกล้วยไม้แปลก นี่เธอเอาอย่างนี้ไปดอกนะสิลูก
ก็หยิบไปสิคือหาของถ่ายรูปก่อนอ่ะก่อนที่จะหาของกินอ่ะจะทำเมนูอะไรคะ
แซนด์วิชแล้วก็
แซนด์วิชอะไร
สปาเกตตี้ เดี๋ยวเราดูผลไม้ไปเสียบ
ฉันไม่กินผลไม้เธอรู้ปะเนี่ย อ้าวยิ้มคือ
<laughs> รู้ค่ะเอาเธอจะเลือกเอาอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารเกาหลี
ฝรั่ง
โอเค
โอ๊ยตอนนี้ฉันหิวฉันไปหาอะไรกินก่อนนะเธอพูดไปนะว่าเธอจะซื้ออะไรอ่ะอันนี้เกี่ยวอะไรอ่ะ
คือเราจะต้องไปผัดไปอะไรอย่างงี้ไง
แล้วน้ำมันที่บ้านไม่มีเหรอ
หมดพอดี
คืออะไรอ่ะแล้วมาเอาเงินฉันซื้ออ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นอาหารที่ออกรายการนะคะ
ฉันรู้แล้ว เธอชอบทำรายการเจ๊ต้อคุกกิ้งเพราะซื้อได้ซื้อของเข้าบ้าน
ค่ะเดี๋ยวดูเบคอนก่อนอันนี้มันธรรมดา
ทุเรศ
มันก็ต้องใช้
โอ้โหก็เอาตังค์ตัวเองดี
ทั้ง เดือนฉันก็ใช้ตังค์ตัวเองนะคะเพิ่งจะซื้อเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรซื้อไปเถอะฉันไปหาอะไรกินก่อนนะหิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูอันนี้แป๊บนึงเป็นเบคอนเป็นอะไรเงี้ยอะไรดีเนาะเราไปดูผักกันก่อน ที่ใส่ในต้องเป็นอย่างนี้สิลูกนี่ ต้องเป็นอย่างนี้ที่ใส่ในแซนด์วิช
ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ หิวมาก
เราต้องฝานมะเขือเทศ
เฮ้ยช่วยซื้ออะไรที่ฉันกินด้วยนี่ฉันไม่กินมะเขือเทศ
ก็แซนด์วิชมีหลายอย่างค่ะ
ไม่ต้องใส่มะเขือเทศ
คือ
ได้
ไม่ใส่มะเขือเทศได้เหรอ
ได้ก็ใส่ซอสมะเขือเทศเอา
อ่ะโอเควันนี้เตรียมของไปปิกนิกกันนะคะมีเคล็ดลับอยู่อย่างนึง ที่ทำให้วันนี้ดูมีชีวิตชีวาผ้ากันเปื้อนของชีอินค่ะ <laughs> อันนี้ลุคของคุณตูนเขานะคะเขาอยากให้คุณแม่ใส่ชีอินก็โอ้มันก็มีชีวิตชีวาขึ้นดูทำกับข้าวกระฉับกระเฉงแต่วันนี้ทำอาหารฝรั่งนะคะ มาดูกันว่าเจ๊ต้อคุกกิ้งจะทำ อาหารฝรั่งมีเมนูอะไรบ้างและน่ากินอะไรบ้าง
Good morning ค่ะ หลังจากจ่ายตลาดเสร็จก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกันแบบสายฝอฝรั่งตัวแม่เลยอะเอาให้เหมือนไคลี่เจนเนอร์เลย ก็ต้องขึ้นหน้านะคะ มาเริ่มเลยละกัน
So you need a little break, huh, boy? Say you need a little space, yeah, boy. Is it 'cause you can't be faithful, boy? Hope she's cool, unlike you. You ain't ready for a girlfriend, no. 'Cause you think I stole your weekends, no. So you make up shitty reasons for wanting out. See, I'm not even mad, boy, but I'm confused. Shouldn't you be keeping me at 10 when you're 2? I can't help but feel sympathetic, I do. You think you're bad, boy, but I feel bad for you. Think you're bad, boy, think you're bad, boy, think you're bad, but I feel bad for you. I'm not even mad, I'm not even mad, I'm not mad, I'm not mad, I just feel bad for you. I was pretty when I met you, oh, oh, oh. Now I'm prettier than ever, oh, oh, oh. Took a second to forget you, boy.
เสร็จแล้วนะคะ
อะไรคะ
อาหารเสร็จแล้วค่ะ
เหรอคะไหนมาเลยสิฉันใส่ชุดสีขาวอยากใส่ไหม
นี่ฉันอาบน้ำแล้วเนี่ย
เอาแล้วก็ไปได้เลยไป
ไป
ไม่เอา
อ้าวทำไมจะแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
จะออกไปข้างนอกทั้งที่จะมาแต่งตัวอะไรอย่างนี้ฉัน
ก็บอกว่าไปทานอะไรปิกนิกกันเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะเราต้องมีรูปลงอินสตาแกรมเป็นปิกนิก sexy girl
แล้วชุดฉันก็มีแต่ชุดแบบนี้ไง
เดี๋ยวฉันโทรสั่งให้ มาละ ไปเปลี่ยนมาโน่นเร็วๆ
ไหนโอ้
เข้าไปในห้องน้ำแล้วเธอเดินออกมาแบบผู้หญิงคนสวยเลยอะ สวยมากเหมือนเจ้าหญิง เอามานั่งเดี๋ยวฉันจะเติมหน้าให้นิดหน่อยนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
อาตีทัชผมค่ะช่างมาค่ะไหนดูซิขาดอะไรคะเดี๋ยวให้ช่างช่วยดูนะคะต้องเติมแก้มนิดนึง
ได้
เติมแก้ม
พอดี
นะคะช่างคะ ชอบไหมคะคุณลูกค้า
ชอบมากค่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ชอบแล้วเหรอ แล้วทำไมเป็นสิวเยอะจังเนี่ยแตกวัยสาวเหรอ
เพิ่งเป็นสาว
เพิ่งเป็นสาว แค่นี้แหละขายฝ่อไม่ต้องแต่งเยอะ
แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ
<laughs> หลับตานี้หลับตา
วันนี้เธอสวยมาก
ฉันสวยทุกวัน
แต่วันนี้เธอสวย
เอ้ยน่ารักมากแกเหมือนลดอายุอ่ะ
ลดอายุไปสัก
อายุเท่าฉันเลยตอนเนี้ย 25เดี๋ยวเราออกไปที่สวนสาธารณะกัน
ไปไหน โอเคไป
ถึงแล้วค่ะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ไม่เคยพามาสวนสาธารณะเลยเพราะว่า
ที่ จริงแล้วสวนสาธารณะอย่างนี้นี่
ที่บ้านเราก็มีนะหนองคองวัว
อ๋ออันนั้นมันเป็นที่ออกกำลังกายแบบวิ่ง
ที่นี่เขาก็ออกกำลังกายกัน
แต่ที่นี่เขายังมีที่พักผ่อน
ที่เนี่ย
ที่นั่งพักผ่อน
พี่นัทอะเขาชอบมานะ
อ้าวเหรอ
เขาชอบมาวิ่งออกกำลังกายแต่ว่าคือตอนนี้มันกำลังเป็นเทรนด์ใน TikTok ว่าเขาแบบมาปิกนิกกัน อะไรเงี้ยก็เลยชวนเธอมาปิกนิกตรงนี้เดี๋ยวเราไปหา location ที่มันแบบเหมาะๆสวยๆ แล้วก็ไปแบบไป drop ของตรงนั้น
ตูนที่มีแดดหน่อยๆนะคะ
ตามมาสิคะฉันรู้อยู่แล้วนี่ไงเขาก็เริ่มจับจองที่นั่งกันแล้วคุณแม่
ค่ะฉันน่ะเหมือนคนย้ายบ้านเลยค่ะวันนี้
<laughs> ทำไมคะ
ก็ดูค่ะเนี่ย เหมือนคนย้ายบ้านไหมคะ
อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะ
ปูตรงไหนดีลูก
ฮะ
ปูตรงไหนดี
ตรงนี้เลยเนี่ย
โอเค
เราหันหน้าออกทางโน้นคือผ้าสีเขียวอะเลิศไปปะ
เลิศค่ะ
เขียวดีออนนะ แต่เรามีแบบลูกไม้มาเป็นแบบว่ากิมมิกไงคุณแม่เลิศอะ
เลิศไว้ก่อนเนี่ย
เอาของกินมาซิไหนทำอะไรมาให้กินบ้างวันนี้
มากมายค่ะ
ไหนคะ
มะนาวค่ะลูก
มันเอามาทำอะไรคะมะนาว
อันนี้จานนะคะ
อันนี้มาจัดเซตถ่ายรูปสวยๆน่ารักค่ะอุ้ยมีเค้กเบเกอรี่ด้วยหรอเธอทำเบเกอรี่มาด้วยหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เวลาว่างก็เลยทำ
อย่าพูดไปเรื่อยนะโหอะไรอ่ะแซนด์วิช
ค่ะ
สปาเกตตี้โห เป็นสายฝอจริงๆเนี่ยมีแฟนเป็นฝรั่งได้แล้วเนี่ย
ก็อยากมีเหมือนกัน
<laughs>
โอป้าได้ไหม <laughs> อันนี้คือไม่บอกนะเพราะอันนี้สั่งมาให้พิเศษ
อันไหน สั่งมาให้ฉันพิเศษเหรอเพราะรู้ว่าฉันชอบกินเหรอ
ใช่ ชีสบอร์ด
เฮ้ยคือเธอรู้ว่าฉันชอบกิน cheese board อะ
ฉันรู้แหละว่าเธอชอบ
รู้ได้ไง
ฉันรู้หมดว่าเธอชอบอะไรฉันติดตามเธอตลอดยายตู
ไหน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 
น ในอินสตาแกรมเธอจ้า แล้วก็มีนี่นะคะของโปรด
เอามาทำไม
ก็เอามาเปิดฟิวฟิว
เลิศอ่ะคุณแม่เลิศคุณแม่เลิศ แกเรามาปิกนิกกันแบบสายฝอได้นะต้อ
นี่ต้อให้เดี๋ยวต้อจะเอาผลไม้ลูก
เอาเขา
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยมดมดมด
ว่าเราก็ทำได้
มดเยอะอ่ะ
แค่นี้เราก็ทำได้
เอาจริงๆที่มันเป็นปิกนิกได้วันนี้เพราะว่าของทั้งหมดอ่ะฉันก็กดมาจากที่เดียวกับที่เราใส่เสื้อผ้าวันนี้ ใช่พวก prop ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือมาจาก SHEIN รวมถึง makeup ที่ฉันแต่งให้วันนี้ของแกก็คือ
อืม
SHEGLAM คือช่วงนี้ใกล้จะ 9.9 แล้ว เขาจะมีโปรโมชั่นเลิศมาก ๆ ทุกคนสามารถใช้โค้ด 99 a l i ได้นะคะ สามารถลด 15%ทุกออเดอร์ไม่มีขั้นต่ำใช้กี่ครั้งก็ได้
นี่อย่างชุดนี้ก็
เนี่ยน่ารักไหม
ดี น่ารัก
ใส่แบบเคยแต่งตัวงี้ปะ
ก็เคยอยู่แต่ไม่เคยมาปิกนิกแบบนี้นะ
เออ ฉันว่าแบบอากาศมันดี แล้วก็มันแบบสบายสบายน่าพูดคุยเนาะ
น่านั่งน่านั่งนานๆจะกินเลยค่ะ
อันนี้น่ากินมาก ทำตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่เที่ยงค่ะ คุณตูนยังไม่ตื่นเลยค่ะ
เป็นไงการทำอาหารสปาเกตตี้ฝรั่งครั้งแรก
การทำอาหารฝรั่งจะบอกว่า
ก็ฝรั่งไม่จริงสปาเกตตี้ยังผัดกะเพราเลย
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าอะไร
สปาเกตตี้ผัดกะเพรานี่อร่อยแล้วนะคะ
อร่อยจริง
จะบอกให้เพราะว่ามันหอมใบกะเพรา
เฮ้ยเธอลวกเส้นไม่เละด้วยอ่ะ
พอเราลวกแล้วเราก็ตักขึ้นมาแล้วเราก็ลงในน้ำเย็น
ได้ไงอ่ะ
ก็ ดูใน YouTube ลูก เขาทำอย่างนั้นเราก็เลยต้องทำเหมือนเขาลงไป
เปิดร้านไหม
เปิดร้านเจ้ต้อคุกกิ้งเหรอ ทำอะไรดีหมูกระทะไหมดีไหม
แล้วเธอทำหมูกระทะเป็นตอนไหน เออหรือว่าทำหมูกระทะ
เราก็หัดทำ
นี่ข้างบ้านไอ้ฟุกรู้ปะเนี่ยฟุกก็เรามันย้ายมาแล้ว
ใช่
หรือว่าเราทำหมูกระทะไปเลี้ยงมัน
ใช่เราก็ลองทำดูสิลองทำพอเราทำเป็นแล้วก็ลองดูซิว่าฟุกมันจะ confirm ว่าไงไม่มีหน้าร้านเราก็ขายได้ใช่ไหมสมัยเนี้ย
แกไม่เหนื่อยเหรอทำคนเดียวไม่เหนื่อยเหรอ
แต่ทำกับข้าวนี่ชอบทำอาหารชอบนะทำคนเดียวไม่เหนื่อยเหรอคือเธอไม่ช่วยใช่ไหม
อ้าวฉันก็มีงานของฉันนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
นี่ เดี๋ยวกินเสร็จอะเราไปปั่นเป็ดกันไหม
ไม่สิฉันเกลียดมดมากเลย
<laughs> คือแกหนักข้าวหมดเกินตอนเนี้ยอย่าไปทำมัน
มันก็กัดเราสิ
แกก็กัดมันก่อนดิ
ก็จะกัดมันอยู่นี่ไง วันนี้กินยังมีความสุขมาก
หรอ
แต่ที่ไม่มีความสุขก็คือมดนี่แหละ
ชอบแต่งตัวสวยๆไหม
ก็ชอบแต่ไม่รู้จะแต่งไปไหน
เอองั้นอยู่บ้านก็ไม่ต้องแต่งหรอกฉันจะได้ไม่ต้องซื้อให้บ่อยๆไง
อยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้แต่งอยู่แล้ว
เออก็ใส่ชุดเก่าๆไปนั่นแหละ
ชุดเก่าๆอยู่บ้านมันก็ดูโทรมสิเป็นถึงแม่ดารานะคะ
แม่ฉันเป็นดาราเหรอ
ใช่เหมือนเอากินไม่ได้
มาคุณแม่ปั่นเป็ดแค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วจะปั่นไหวไหม
เพราะเมื่อกี้นี่เราอยู่ฝั่งขนู้นค่ะ
ใช่ ตอนแรกเราน่าจะย้ายมาทางเอ้ยแล้วตรงนี้คนเยอะด้วย
หาฝั่งนู้น เยอะ
ได้ตั๋วแล้วนะคะ40 นาที120 บาทคืน60 บาทเป็นแบบมัดจำเนาะจริงๆมันก็60แหละมัดจำ60กลัวน้ำไหมคะ
น้ำกลัวมาก
<laughs> แต่ว่าอันเนี้ยปลอดภัยก็เหมือนปั่นจักรยานลดความอ้วนไปด้วยวันนี้
ปลอดภัย อ๋อมันเหมือนกันเหรอเหมือนปั่นจักรยานเหรอ
ก็ดูเขาทำสิเป็นไง รู้สึกว่ายังไง
ก็โอนะ ถ้าเราไม่ปั่นนี่ก็คือจะอยู่เฉยๆใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะ
จะไปตามน้ำใช่ไหม
ใช่กลัวไหมคะ
ก็อยู่
นิดนึง
เหมือนกัน
ปั่นไป คือเราจะไปชนกับคนอื่นเหรอเมื่อกี้เป็นไง มูดไหม
อย่าไปตามน้ำพุนะคะ ไปทางนู้นก็ได้ลูก
เขาบอกเหรอ
ใช่ อย่าไปตรงน้ำพุเขาบอก
ถามด้วยนะ อันนี้มันบังคับได้ปะเนี่ย ยายต้อเขาบังคับตรงนี้
ก็ฉันไม่รู้อะค่ะ
เขาบังคับตรงนี้เราก็จะไปชนเขาอยู่อย่างเดียว
แล้วฉัน
กลัว
จะกลับแล้วเนี่ย
<laughs> เหนื่อยแล้วดิ
ฉันกลัว ฉันโรคกลัวน้ำ
อย่าไปกลัวมันไม่มีอะไรน่ากลัว
ฉันเป็นโรคกลัวน้ำ เธอก็รู้ฉัน
หาอะไรออกมาทำบ้างชีวิตวันๆฟิลมากเลยอะคิดถึงเวทวูดปะ
คิดถึงเบสบูดกลัวน้ำ
เออ
เบสบูด
แล้วชอบอาบน้ำไหม
ชอบอาบน้ำ
อืม
ชอบอาบน้ำบอกไปอาบน้ำลูก วิ่งเข้าห้องน้ำเลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ยลมดีมากเลยอะบรรยากาศดี
ใช่
นานๆทีจะได้ออกมาเที่ยวกับเธอแบบ เขาเรียกอะไรอะสวนสาธารณะผ่อนคลายลมปิวๆฉันมีเรื่องจะถาม
ว่า
คือฉันอกหัก
โอ้ มันเป็นเรื่องที่เธอประจำ
ทำไม
เธอไปหักอกเขาหรือเธออกหักจริงๆ
ไม่ก็อกหักจริงๆแหละแล้วที่ฉันเป็นโรคกระเพาะเพราะคือฉันเครียด
เครียดโรคกระเพาะ
เออ แต่ฉันแบบไม่ได้บอกใครแล้วก็คือฉันนะเป็นคนที่มีอะไรพวกเนี้ยไม่รู้ว่าจะเล่าให้เธอฟังทำไมอ่ะเธอเพราะเธอก็น่าจะไม่เข้าใจฉัน
ไม่ค่อยเข้าใจหรอกวัยรุ่นอ่ะ เพราะว่าชีวิตต้ออยู่คนเดียวมานานแล้ว ก็ไม่เข้าใจคำว่าความรัก ความอกหักอะไรเงี้ย เพราะตัวเองเป็นคนที่แบบว่าถ้า ใครลืมก็จะตัดใจ move on เลย แล้วมีแบบอะไรมาทำใหม่ๆ ให้ตัวเองไม่มีเวลาว่าง
แต่ฉันเป็นคนที่ move ไปเหมือนกันแบบว่าไม่เศร้าไม่นานอ่ะก็ลุกขึ้นทำงานเลยเธอก็เห็นปะ
เอาดีๆเลยเธอตอนนี้เธอมีแฟนใหม่หรือยัง
ไม่มีใครแล้วฉันคิดว่าฉันจะไม่มีใครอีกนาน
ไม่ต้องมีหรอก
ฉันเบื่อ
เที่ยวก็ คบซื้อกินไป
ทุเรศ
อ้าว
ฉันมีเด็กฉันมีคนคุยแต่ฉันคิดว่าฉันจะไม่คบกับใครแล้วฉันเบื่อ
ก็ แล้วจะให้พูดว่ายังไง ให้พูดว่า โอ๊ย หาใหม่ไปเลย อะไรอย่างนี้ เธอก็หาไม่ได้สักทีนึง เธอก็บอกเธออกหัก เธอตัดใจไม่ได้สักที เธอก็ซื้อกินไปอะไร พอ ไม่ต้องไป
พอแก่ตัวก็ซื้อหมาอีกตัว
ปัก ใช่ พอแก่ตัวก็มีหมาเต็มบ้านแล้ว
จะพูดอะไรให้อย่างหนึ่งนะฉันภูมิใจมากที่ฉันเกิดมาเป็นกระเทยเพราะฉันรู้สึกว่าฉันสนุกกับชีวิตของฉันแต่ฉันไม่เคยมีความรักที่ดีเลยและเธอคิดว่าถ้าฉันเป็นผู้ชายจริงๆอ่ะ ฉันจะได้มีแฟนที่ดีไหม
ก็ไม่แน่ เพราะว่าผู้ชายกับ
ก็ไม่จริงเธอก็ยังไม่เห็นมีผัวที่ดีเลย
ไม่พูดความว่าผู้ชายอ่ะเมียที่ดีไหมผู้ชายที่เขาคบผู้หญิงอ่ะผู้หญิงบางคนเขาก็ดีนะลูกไม่ใช่เขาไม่มีดีนะแต่ที่เธอเป็นกระเทยนี่คือเธอคบเกย์ค่ะ เกย์ก็เหมือนผู้ชาย ผู้ชายก็คือความเจ้าชู้ก็มีในตัวของผู้ชายอยู่แล้ว ถ้าผู้หญิงนี่ความดีเขาก็มีเรื่องเจ้าชู้เขาก็มีน้อยกว่าผู้ชาย แต่ก็เป็นบางคนบางคนเขาก็เยอะ บางคนความเจ้าชู้เยอะ แต่ถ้าเธอเป็นผู้ชายบอกเลยว่า เธอจะรักกับผู้หญิงใช่ไหม
ไม่แน่ ฉันอาจจะชอบกระเทยก็ได้
โอ้ยนั่นก็ช่วยไม่ได้เลยนะเธอ
เห็นไหมล่ะฉันก็มาถึงจนได้
อุ้ยเธอยังไม่ถึง40 นาทีเลยนะ
เอ้าก็ไม่ก็อยากขึ้นเลยไม่ใช่เหรอ
ก็กลัวไง
พี่คะช่วยหน่อย เหนื่อยไหมวันนี้
ก็ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยลูกสนุกมาก
เออ
แต่
งั้นเรากลับบ้านกันเนาะ
แล้วตอนที่ไปปั่นเป็ดนะแบบเย็นสบายกลางนะแต่ก็มีเสียวๆนะ
<laughs> ไปเต้นอาราบิกหน่อยไหม
ฮะ
อันนี้เคยเต้นอาราบิกวะน่ะ
เคยโอ้โห
เต้นอยู่บ้านอ่ะ
ก็เต้นก็เต้นบ้าง
แกต้องออกมาเต้นอย่างนี้ป้าข้างนอกอ่ะ
โอ้ย
แถวหมู่บ้านเราไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีลูกถ้าตอนเย็นต้องมาเต้นอย่างนี้นะเวทบูดตายเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเวทบูดอะเพราะทุกวันจะพาเดินออกกำลังกาย
ก็เอามันมามัดตรงโต๊ะตรงอะไรอย่างงี้ดิ
<laughs>
เอาไปดิป่ะ ทำไง อ้าว เอ้า
พักค่ะ
อ๋อพอเรามาคือจบเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ <laughs>
Miniskirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers over. I know when he come, he ain't never gonna leave me.
Let's get this money. 1 yen, yuan, better know I'm on it.